สวัสดีครับริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับ มาจะเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพามา ดูนะครับเส้นทางที่สามารถลัดไปทางบ้านหนองใหญ่ได้นะครับ ซึ่งจะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่ต่อจากคลองคุเรศนะครับ ไปยังบ้านหนองใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นทางเลียบคลองนะครับผม เป็นระยะทางประมาณ สิบ กิโลนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีคลองเลียบไปกับ อ่า ไปกับ ทางถนนนะครับผมนะครับ ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เส้นทางนี้ว่าสามารถลัดไปได้นะครับผม คือจริงๆแล้วเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางไปนานตามวิถีชีวิตบ้านเรานะนั่นแหละครับผม แต่ทีนี้ว่าตอนนี้นะครับมีการปรับปรุงเส้นทางใหม่นะครับ ก็ถือว่าพอขับไปได้นะครับ ไม่ได้ลำบากมากอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชม นะครับ ไปกันในวันนี้นะครับว่ามันจะไปทะลุถึงไหนนะครับ ว่าจะทะลุถึงจริงหรือเปล่า ไปได้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นเส้นทางใหม่นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไปรับชมกันเลยนะครับผม อ่านี่เป็นบริเวณ รอบๆนะครับผมเส้นทางจากคลองคุเรศนะครับ ไปยังอ่าบ้านบางใหญ่นะครับผมซึ่งมันเป็นเส้นทางลัดนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ อ่าไม่มีใครรู้นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปลายทางเลยครับผม ที่บ้านหนองใหญ่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่คือทุ่งนะครับ อ่า ก็จริงๆมันก็คือทุ่งไร่อ้อยนั่นแหละครับผมแต่ว่า มันสวยงามมากนะครับ มันเหมือนอ่าทุ่งสวาน่าแถวแอฟริกานะครับ ทางผ่านก่อนที่จะไปสู่บ้านบางใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่ ผมคิดว่าในอำเภอวัฒนานครบางท่านไม่รู้นะครับ ว่าเส้นทาง จากบ้านอังไผ่นะครับ สามารถทะลุนะครับ ถึงบางใหญ่ได้นะครับ ผมอ่ะ ถึงหนองใหญ่ได้นะครับ ผมนะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งถือว่าใหญ่มากนะครับ ทุ่งแบบแบบภาพสวยงามมากนะครับ ผม นะครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้แวะนะครับถ่ายวิดีโอบริเวณที่กว้างนะครับ ซึ่งเป็น ไร่อ้อยนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็เลยเป็นลานกว้างเป็นพันไร่เลยนะครับ คล้ายๆทุ่งสวาน่าของทางแอฟริกาเลยนะครับผม ก็ถือว่า นะครับ วิวสวยมากนะครับผมนะครับ ก็ ตอนนี้เราได้เดินมา ได้ขับมาในบริเวณป่าเขาเรียกป่าละเมาะนะครับผมก็คือจะมีคลองเลียบนะครับ ที่มาจากคลองคุเรศนะครับผมประมาณสิบกิโลเมตรนะครับผมก็แต่บริเวณนี้ป่าค่อนข้างที่จะชุมนะครับผมนะครับเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าป่า เขาเรียกอ่าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าป่าในดงนะครับผมนะครับก็ ถือว่า ทางไม่ไม่อ่าไม่ลำบากมากนักนะครับผมก็ สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับผมนะครับตอนนี้ก็ถึงบริเวณด้านสามแยกด้านหน้าแล้วนะครับซึ่งจะเป็นทางที่จะทะลุไปยังบ้านหนองใหญ่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าครับ
นี่นะครับผมเป็นเส้นที่มาถึงสามแยกพอดีนะครับผมก็ อ่าผมได้ได้ออกมาทางฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือทางที่มาจากทางบ้านอ่างไผ่ดอนเขืองนะครับ ผมซึ่งทะลุมาตรง ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือเส้นถนนเส้นไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะตรงไปทางนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นทางสามแยกนะครับ ผม ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลัดไปตรงไหนแล้วมันจะไปทะลุตรงไหนนะครับ ผมก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ก็นี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูตรงบริเวณสามแยกนะครับ ผมตอนนี้น่าจะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ผม นี่นะครับก็ถึงแล้วนะครับ บริเวณทางออกนะครับ ที่มาทะลุตรงบ้านหนองใหญ่นะครับ ผมอยู่ที่ตำบลผักขะนะครับ ผมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ผมนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ผมสรุปว่าเส้นทางนี้ทะลุออกมาได้นะครับ แต่ว่าทางอาจจะทุรกันดารนิดนึงนะครับ ผมเพราะว่าเป็นทางไปนานะครับ อาจจะยังช่วงบ้านหนองไผ่นี่อาจจะยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ ผมนะครับ ก็แต่ช่วงที่ทางออกมาทางอ่านี่นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเตรียมทำทางแล้วนะครับ ผมก็อ่าถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมนะครับ ก็ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องริมราง เดอะซีรี่ channel ให้ด้วยนะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ พาเที่ยวชมนะครับ สถานที่แปลกใหม่ หรือว่าสิ่งที่คนอาจจะยังไม่เคยไปนะครับ ให้มาอ่ารับชมกันนะครับ ผมก็ยังไงต้องล่ำลากันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมยังไงฝากกดไลค์ช่องให้ด้วยกันละกันนะครับ ผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ